รู้หรือไม่หากต้องล้างนญิสตามหลักศาสนาอิสลาม การล้างด้วยน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ คาวคลีนคือสบู่ดินฮาลาลที่ถูกวิจัยและพัฒนาโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อใช้ชำระล้างนญิสโดยเฉพาะได้รับการฟัตวาแล้วจากสำนักงานคณะกรรมการอิสลาม มีเอกสารรับรองถูกต้อง วิธีใช้ง่ายมาก เริ่มจากการตวงสบู่ดิน 3 ช้อนโต๊ะ หรือ 30 มิลลิลิตร ผสมกับน้ำสะอาด 10 ลิตร หรือประมาณครึ่งถังเล็ก คนให้เข้ากันดี จากนั้นใช้ล้างส่วนที่เปื้อนนญิสไม่ว่าจะเป็นร่างกาย เสื้อผ้า หรือภาชนะใดๆ ฟอกทำความสะอาดส่วนที่ต้องการล้างด้วยสบู่ดิน แล้วล้างซ้ำด้วยน้ำสะอาดไหลผ่านอีก 6 ครั้ง เพื่อทำความสะอาด และชำระล้างนญิสตามหลักศาสนาอิสลาม ปลอดภัย ไร้ไขมันสัตว์ ไร้กลิ่นสี และสารเคมีอันตราย มั่นใจได้ด้วยเอกสารรับรองครบถ้วนจากองค์กรฮาลาล คาวคลีนสบู่ดินฮาลาลทางเลือกสะอาด ปลอดภัยที่คุณวางใจได้ มีจำหน่ายแล้ววันนี้ 1 แกลลอนขนาด 5 ลิตร คุ้มค่าใช้ได้นาน สำหรับผู้ที่สนใจ สั่งซื้อขอใบเสนอราคา และสามารถออกใบกำกับภาษีได้ ติดต่อทีมงาน AppleStar ได้เลยค่ะ